เขาหวังว่าโครงการ Cryonic หรือว่าการคืนชีพมนุษย์เนี่ยอาจจะทำให้ลูกสาวเขาเนี่ยกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคาร สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้กับนักสืบ เอฟ ครับผมทำเพื่ออะไร <laughs> สำหรับนักสืบเอฟในสัปดาห์นี้นะครับผมมีหนึ่งหัวข้อครับที่ใช้คำว่าเราเนี่ยเคยทำหลอนสุดสัปดาห์ไปแล้วแล้วก็มีใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้เรื่องนี้แบบหาข้อมูลสดๆให้ฟังจังเลยซึ่งเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแต่บอกตรงๆว่าอาจจะไม่ทันเจนเรานะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับทุกคนแน่นอนเพราะเรื่องนี้เนี่ยคือการคืนชีพมนุษย์จากการแช่แข็งด้วยวิธีการวิธีการหนึ่งที่ใช้คำว่ามันน่าทึ่งมากๆครับซึ่งถ้าเกิดผมพูดมาขนาดนี้ผมว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเรื่องหัวข้อในวันที่เราจะหากันคืออะไรใช่ครับนั่นก็คือเรื่องของ Cryonic นั่นเองครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับการคืนชีพมนุษย์ที่ใช้คำว่ามีการแบบเก็บร่างกายไว้ในอนาคตเผื่อมีวิทยาการที่จะสามารถฟื้นให้เราจากการนอนหลับในน้ำแข็งได้นู่นนี่นั่นบลาบลาน่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับว่ามีเนื้อหาเรื่องราวอะไรยังไงบ้างนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ
Oh, hell no!
คือผมขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่าจริงๆเรื่องของการคืนชีพมนุษย์เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นมาจากในการ์ตูนในการ์ตูนอะไรอย่างงี้ใช่ปะที่แบบว่าเฮ้ยมนุษย์เราเนี่ยสามารถคืนชีพได้แบบจากการนู่นนี่นั่นแบบอ่ะเคลื่อนย้ายโอนจิตบ้างอ่ะหรือเปลี่ยนร่างกายบ้างหรือทำให้ร่างกายเราเนี่ยกลับมาอ่อนเยาว์บ้างด้วยยาอายุวัฒนะหรือวิทยาการต่างๆนานามากมายซึ่งแบบในหนังอ่ะเราเห็นอยู่เยอะแยะมากมายเว้ยแต่จะบอกว่าในหนังเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบสมมุติขึ้นมาแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าไอ้สิ่งที่สมมุติขึ้นมาเหล่านั้นน่ะมันได้เป็นความจริงในยุคปัจจุบันแล้วหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือโครงการแช่แข็งมนุษย์นะฮะเพื่อรอการคืนชีพในอนาคตหรือ Cryonic นั่นเองครับผมคือต้องขออธิบายเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนครับคุณผู้ชมคือว่าร่างกายเราเนี่ยถ้าอธิบายให้เห็นกันคร่าวๆนะครับคนเราเนี่ยอายุเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณสักหกสิบปีถึงแปดสิบปีหรือถ้าใครอายุยืนหน่อยร่างกายแข็งแรงก็อาจจะถึงร้อยปีและสุดท้ายพอเราสิ้นอายุขัยไปเราก็ต้องตายและกลายเป็นปุ๋ยให้กับแผ่นดินอ่าอันนี้คือเป็นเรื่องแบบ basic พื้นฐานที่เราต้องรู้กันอยู่แล้วคือเอาง่ายๆพวกมึงกับกูวันหนึ่งยังไงเราก็ต้องเดสมองเท่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะซึ่งนี่คือวัฏจักรของธรรมชาติครับคุณผู้ชมเกิดแก่เจ็บตายวนเวียนวนเวียนอยู่เงี้ยเพื่อแบบให้มันเป็นวัฏจักรเว้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรคนเก่าตายไปคนใหม่เกิดมาเพื่อไม่ให้แบบมนุษย์มันแบบมีมากเกินไปบนโลกมันก็จะเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยแหละแต่ทีนี้เนี่ยคนเนี่ยตั้งคำถามว่ากูสามารถโกงวัฏจักรนี้ได้หรือเปล่าวะสามารถโกงความตายได้หรือไม่เขาก็มาคิดกันเฮ้ย ทำยังไงอ่ะให้มนุษย์เราเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดรอดจากความตายหรือแบบอ่ะกลับคืนชีพมาก็ได้เขาก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับรู้สึกว่าโครงการ cryonic นี้นะครับตามประวัติในวิกิพีเดียนะครับเขาบอกว่า cryonic เนี่ยคือการเก็บรักษานะด้วยวิธีที่แช่แข็งทั้งร่างกายทั้งเซลล์รวมไปถึงอวัยวะภายในต่างๆโดยโครงการนี้เนี่ยริเริ่มต้นมีแนวคิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หรือถ้าตีเนี่ยก็เกือบสองร้อยปีได้โดยสิ่งแรกที่เขาเริ่มการทดลองเนี่ยนั่นก็คือการแช่แข็งสเปิร์มและหลังจากนั้นเนี่ยก็นำสเปิร์มตรงนั้นเนี่ยมาละลายเพื่อใช้ผสมเทียมดูปรากฏว่าการทดลองกับผู้หญิงสามคนนะฮะที่ทำการผสมเทียมเนี่ยมีสองคนฮะที่ประสบความสำเร็จครับผมโอ้โหน่าสนใจมากครับเขาบอกว่าคนแรกเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็คือแบบโอเคมันไม่เกิดการปฏิสนธิอะไรมากมายส่วนคนที่สองเนี่ยเกิดความประสบความสำเร็จแต่เซลล์เนี่ยไม่แข็งแรงแต่ล่าสุดนี่ครับเขาบอกว่าในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อประมาณแบบน่าจะ ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยได้แบบมีการปรับเปลี่ยนนู่นปรับเปลี่ยนนี่จนสุดท้ายนะสามารถผสมเทียมจากการใช้ cryonic ได้เขาเลยมีแนวคิดที่ว่าถ้าเราแบบสามารถแช่แข็งอสุจิแล้วแบบว่ามาใช้ในการผสมเทียมได้เป็นไปได้ไหมถ้าเราแช่แข็งทั้งร่างกายทั้งเซลล์ทั้งสมองทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายแล้วแบบในอนาคตเราต้องหาวิทยาการที่มาปลุกร่างกายให้ตื่นขึ้นหรือทำการ healing อวัยวะภายในให้แบบกลับมาฟิตปังอีกรอบหนึ่งเราถึงจะกลับมามีชีวิตได้อีกรอบหนึ่งเว้ยเขาก็เลยเกิดเป็นโครงการ cryonic นี้ขึ้นมานั่นเองครับผมซึ่งคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะมองว่าเฮ้ย cryonic แม่งอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะฟังไปก็ไร้สาระมันไม่มีอยู่จริงหรอกสุดท้ายคนเราก็ต้องตายถูกต้องแล้วฮะว่ายังไงมนุษย์เราก็ต้องตายแต่ถ้าเกิดมนุษย์ท้าทายสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้หรือทำให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดกับธรรมชาติได้มันจะเกิดการวิวัฒนาการที่ใหญ่หลวงมากๆเลยฮะซึ่งแน่นอนครับว่าในปัจจุบันนี้โครงการ cryonic เนี่ยก็เป็นที่แพร่หลายนะครับแล้วก็มีแบบบุคคลดังๆเซเลบริตี้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศรวมถึงคุณหมอด็อกตงด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ได้แบบอ่ะโอเคสตาฟลูกสาวตัวเองลูกชายตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วหรือแบบอาการล่อแร่ล่อแร่แล้วก็รอในอนาคตเพื่อรอการคืนชีพอะไรอย่างนี้อยู่หลายท่านมากซึ่งแน่นอนครับในประเทศไทยเราก็มีเช่นกันถ้าแบบขึ้นรูปให้ดูเนี่ยก็ขออนุญาตทางด็อกเตอร์ท่านนี้ด้วยซึ่งนั่นก็คือด็อกเตอร์สหธรกับด็อกเตอร์นารีรัตน์นะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นคุณพ่อคุณแม่ชาวไทยนะครับที่ได้ทำการแช่แข็งนะสมองแล้วก็เซลล์บางส่วนของลูกของเขาไว้และคิดว่าโอเคในอนาคตเนี่ยเขาหวังว่าโครงการ cryonic หรือว่าการคืนชีพมนุษย์เนี่ยอาจจะทำให้ลูกสาวเขาเนี่ยกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมเคยเห็นข่าวตรงเนี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเออน้องเขาเนี่ยหรือว่าลูกของดรทั้งสองท่านเนี่ยเขาเสียชีวิตหรือว่าเขาอาการล่อแร่เพราะอะไรแต่ตรงนี้ผมมั่นใจเลยว่าเรื่องนี้เรื่องจริงแน่นอนซึ่งตรงนี้หลายๆคนคงถามแหละเฮ้ยพี่ดีขนาดเนี้ยเราก็ต้องไปทำกันทุกคนแล้วไหมอ่ะคุณผู้ชมครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะมันดำเนินการด้วยเงินและทองโครงการนี้เนี่ยมันมีมาหลายสิบปีแต่แบบไม่ถึงหนึ่งร้อยปีนะฮะแรกๆคนที่เขาเข้าไปทำเนี่ยต้องใช้งบประมาณขั้นต่ำเลยนะฮะ สองแสน ดอลลาร์หรือราวๆประมาณ ห หกจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยๆ และนั่นคือยุคแรกเริ่ม และปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่รู้นะฮะว่าราคาในการทำสิ่งนี้มันจะแพงมากน้อยแค่ไหนด้วย นี่คือการเพียงแค่แช่แข็งมนุษย์ในระดับร่างกายยันไปถึงเซลล์ เพื่อที่เราจะรอเทคโนโลยีในอนาคตเท่านั้นนะครับ อ้าว ถ้าฟังมาอย่างนี้มันก็เหมือนเสี่ยงดวงนี่พี่ ปิ้งปองถูกต้องครับผม
ถั่วต้มแล้วครับ
มันเหมือนการเสี่ยงดวงครับ เพราะเราพูดตรงๆว่าวิทยาการในยุคปัจจุบันเรานะยังไม่สามารถคืนชีพสิ่งมีชีวิตได้เลย แต่ถามว่าในยุคปัจจุบันเรามีการแบบเฮ้ยพลิกแพงคะแนนแบบชุบชีวิตสัตว์ตัวนู้นตัวนี้ หรือมีการโอนถ่ายสมอง โอนถ่ายหัวไปให้แบบสิ่งมีชีวิตตัวแรกไปสิ่งมีชีวิตตัวที่สองอะไรอย่างนี้มีไหมมีฮะ มีการทดลองแบบนี้เยอะมาก แล้วก็มีการทดลองแบบนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าแล้วด้วย ถ้าใครนะฮะเคยเห็นในโลก YouTube นะครับมันจะมีคลิปวิดีโอที่แบบเป็นหมานะฮะของรัสเซียนะครับที่ผมเคยเอามาทำคลิปที่เขาแบบว่าแบบมีแต่หัว เออ เอาหัวของสุนัขที่เขาเสียชีวิตมาแล้วอ่ะมาต่อวงจรระบบหายใจการเต้นหัวใจนู่นนั่นจนสุดท้ายอ่ะหมาตัวนั้นอ่ะเขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งอย่างน่าเหลือเชื่อเลยเว้ยคุณผู้ชม เออ จริง ๆ คือกระพริบตากินน้ำนู่นนั่นคือมันทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากๆเลย แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าคือทุกอย่างมันเป็นของเทียมหมดหัวใจเทียมปอดเทียมกระเพาะเทียมทุกสิ่งทุกอย่างเทียมหมดเลย เมื่อเราปิดสวิตช์ปุ๊บแน่นอนครับว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้น หรือว่าเจ้าสุนัขตัวนั้นยังไงก็ต้องกลับมาเสียชีวิตอย่างแน่นอน ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยตอนแรกก็แบบเฮ้ยฮือฮามากเลย แต่สุดท้ายนะครับการทดลองนี้ก็ต้องปิดตัวไป เพราะว่ามันค่อนข้างทารุณกรรมสัตว์พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่การทดลองนี้นะฮะมันยังมีการทดลองอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งการตัดหัวลิงนะครับจากลิงตัว A ไปลิงตัว B ซึ่งการทดลองนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เละฮะคือเฟลทั้งหมดเลย แต่มีเพียงลิงไม่กี่ตัวที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ซึ่งหนึ่งในตัวนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่าผมเคยหาข้อมูลเว้ยเขาบอกว่าเจ้าลิงตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนหัวได้สำเร็จ แล้วก็หายใจได้ลืมตาได้กระพริบตาได้ แล้วก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่การกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งของเจ้าลิงตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าเศร้ามากครับ เพราะเขากลับมามีชีวิตได้เพียงแค่เจ็ดหรือสิบนาทีนี่แหละ ผมไม่แน่ใจจำไม่ชัวร์นะครับ แต่คือกลับมามีชีวิตแป๊บเดียวแล้วก็เสียชีวิตกลับไปเหมือนเดิมเว้ยคุณผู้ชม แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่านั่นคือการทดลองการชุบชีวิตด้วยการเปลี่ยนหัวหรือเปลี่ยนอวัยวะต่างๆ แต่ตรงนั้นอ่ะมันจะต่างกับ cryonic เพราะอันนั้นอ่ะคือการดัดแปลงร่างกายหรือพันธุกรรม แต่อันเนี้ยคือการคงสภาพไว้และรอเทคโนโลยีในอนาคต เพื่อมากระตุ้นร่างกายให้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับ ตรงนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าในอนาคตของเราเนี่ยเราจะสามารถคืนชีพมนุษย์ได้จากโครงการ cryonic หรือจะมีวิทยาการอะไร สักอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบมนุษย์คืนชีพได้หรือเปล่า ตรงนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆอะผมได้แต่บอกแค่ว่าเราก็ต้องรอดูในอนาคตอันใกล้นี้ หรืออาจจะไม่ถึงในเจนเราก็ได้ อยู่ที่วิทยาการแล้วก็วิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ แต่ถึงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะเว้ยคุณผู้ชม อันเนี้ยในมุมมองผมนะ ต่อให้อนาคตอาจจะมีวิทยาการที่สามารถคืนชีพหรือชุบชีวิตคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าคนที่เขาถูกแช่แข็งอยู่เนี่ย ต่อให้เขากลับมาได้ เขาก็กลับมาได้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ย ไม่รู้นะไม่รู้นะ อันนี้แค่คิดเฉยๆ คือร่างกายคนเราอะเซลล์มันเสื่อมสภาพไปทุกๆวันเว้ย ต่อให้ทำสเต็มเซลล์หรือทำนู่นนี่นั่นให้แบบกลับมาสาวใสกลับมาหนุ่มหล่ออีกครั้ง สุดท้ายเวลามันไม่หยุดเดิน คือผมยังมองไม่เห็นเลยว่ามันจะมีวิทยาการอะไรที่สามารถทำให้ร่างกายเราอะแบบย้อนอายุไขได้อีกครั้งหนึ่งนอกเสียจากว่าเราจะย้อนกลับไปอยู่ในอดีตเว้ย อันนี้ในมุมมองผมผมคิดอย่างนี้นะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไง แต่เราก็ต้องรอดูกันอย่างเดียวแล้วกันครับ ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีครับ ปัญหาต่อมาที่จะเกิดขึ้นคือคนล้นโลกครับ พิจารณาเอานะฮะ ถ้าคนเรามีแต่เกิดแล้วก็ไม่ตายก็ประมาณนั้นแหละครับผมอ่ะเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าโครงการ Cryonic ที่ผมพูดถึงตรงนี้ น่ากลัวมากน้อยแค่ไหน หรือมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยละกันนะครับ แล้วเป็นว่าถ้าเกิดวันนี้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาใดไม่สุภาพ ผม F Pongpitak นะต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่นี่ด้วย แล้วถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเจอกันสัปดาห์หน้าครับนักสืบจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ